PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
เคยสงสัยไหมครับว่ายาที่เรากินหรือฉีดเข้าไปเนี่ย มันเดินทางในร่างกายเรายังไง แล้วมันไปออกฤทธิ์ถูกที่ได้ยังไง เรื่องพวกนี้ดูเหมือนจะไกลตัววิศวกรนะครับ แต่เอาจริง ๆ มันสำคัญมากเลยนะสำหรับคนที่ทำงานในโรงงานผลิตยา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่เรียกว่าเภสัชจลนศาสตร์ หรือเอ่อชื่อย่อๆก็คือ พี เค แล้วก็ดูว่ามันเชื่อมโยงกับหลักการผลิตที่ดี หรือ จี เอ็ม พี ยังไงบ้าง
ค่ะ คือการเข้าใจว่าร่างกายเราเนี่ยจัดการกับยาที่เข้าไปยังไง หรือ พี เค เนี่ยนะคะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลย เพราะมันบอกเราว่ายาที่ดีควรมีคุณสมบัติแบบไหน ส่วน จี เอ็ม พี ก็เหมือนเป็น เป็นกฎเป็นแนวทางปฏิบัติ ที่ช่วยให้เรามั่นใจว่ายาที่ผลิตออกมาทุกล็อตทุกครั้งเนี่ย มันมีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็ให้ผลการรักษาเหมือนเดิมอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ พี เค กันก่อนเลยแบบง่ายๆนะครับ พี เค หรือเภสัชจลนศาสตร์เนี่ยถ้าให้เข้าใจง่ายๆ มันคือการดูว่าร่างกายทำอะไรกับยาบ้าง ตั้งแต่ยาเข้าสู่ร่างกายหรือการดูดซึม absorption แล้วก็เอ่อกระจายไปตามส่วนต่างๆ distribution จากนั้นก็ถูกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือ metabolism และสุดท้ายก็ถูกขับออกจากร่างกายหรือ excretion
ตัวย่อที่คุ้นกันก็คือ ADME เนาะ ลองนึกถึงยาแก้ปวดที่เรากินเข้าไป มันก็ต้องผ่านกระบวนการพวกนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วการเข้าใจ ADME นี่แหละครับสำคัญกับวิศวกรมาก ๆ เลยนะ เพราะมันเกี่ยวกับการออกแบบยาโดยตรงเลย ว่าอยากให้ยาออกฤทธิ์เร็วหรือช้า อยากให้อยู่ในร่างกายนานแค่ไหน อย่างยาที่ต้องการให้ออกฤทธิ์เร็ว ก็ต้องเน้นให้มันเอ่อดูดซึมได้ดี หรือถ้ายาที่อยากให้ออกฤทธิ์นานๆ ก็ต้องควบคุมการปลดปล่อยตัวยาออกมา ซึ่งพวกนี้มันก็โยงกับการผลิต การควบคุมคุณภาพในโรงงาน แบบว่าแยกกันไม่ออกเลยอะ
หมายความว่าถ้ากระบวนการผลิตมันแกว่งนิดเดียว เช่นขั้นตอนตอกเม็ดยาหรือเคลือบเม็ดยาเนี่ย แค่ความหนาบางต่างกันนิดหน่อยก็ส่งผลต่อ พี เค ได้เลยเหรอคะ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าการเคลือบยาเม็ดเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ บางล็อตหนา บางล็อตบาง อัตราการละลายของยา ซึ่งมันเกี่ยวกับการดูดซึมหรือ absorption นะคะก็จะไม่เท่ากัน ผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือความเข้มข้นของยาในเลือด หรือที่เราเรียกว่า ซี พี plasma concentration เนี่ย มันก็จะแกว่ง บางทีอาจจะสูงเกินไปจนเสี่ยงเป็นพิษ หรือบางทีก็ต่ำไปจนยาไม่มีประสิทธิภาพ หรือปริมาณยาโดยรวมที่ร่างกายได้รับหรือ เอ ยู ซี area under the curve ก็อาจจะเพี้ยนไปได้เลย นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมการควบคุมการผลิตให้มันเป๊ะให้มันสม่ำเสมอ ถึงสำคัญกับผลการรักษามากๆ
อ๋อ เข้าใจชัดเลยครับ แล้วค่าอื่นๆ อย่างเช่นเอ่อครึ่งชีวิตของยาหรือ T half ล่ะครับ อันนี้เกี่ยวกับอะไร
ค่าครึ่งชีวิตหรือ ที ห้า เนี่ยนะคะ มันบอกเราว่าร่างกายกำจัดยาออกไปได้เร็วแค่ไหน ซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวกับว่าต้องกินยาบ่อยแค่ไหนอะค่ะ ถ้า ที ห้า สั้น ยาหมดฤทธิ์เร็ว ก็อาจจะต้องกินบ่อยขึ้น ซึ่งพวกเทคนิคการออกแบบรูปแบบยาหรือ formulation ที่วิศวกรต้องดูแล อย่างการทำยาเม็ดแบบควบคุมการปลดปล่อย ก็มีเป้าหมายเพื่อปรับค่า พี เค พวกนี้แหละค่ะ ให้มันเหมาะกับการใช้งานจริง และแน่นอนว่าการผลิตก็ต้องทำให้ได้ค่า ที ห้า หรือค่าอื่นๆ เนี่ย ออกมาสม่ำเสมอตามที่ออกแบบไว้ด้วย
ครับ พอพูดถึงการผลิตเนี่ย ยาที่เราใช้ใช้กันมันก็มีทั้งเอ่อยาเคมีที่เป็นโมเลกุลเล็ก ๆ สังเคราะห์เอา กับพวกยาชีวภาพที่โมเลกุลใหญ่ ๆ ซับซ้อนกว่า ผลิตจากสิ่งมีชีวิต ซึ่งกระบวนการผลิตก็อาจจะต่างกัน แต่สุดท้ายผมเข้าใจว่าก็ต้องคุมด้วย จี เอ็ม พี เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาแบบไหนนะคะ หลักการ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice เนี่ย ถือเป็นหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่ตัวกฎระเบียบนะ แต่มันเป็นเหมือนปรัชญาการทำงานเลย คือเน้นการป้องกันความผิดพลาด สร้างความสม่ำเสมอให้ได้ในคุณภาพ แล้วก็ต้องมีเอกสารที่มันชัดเจน ตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของยาเพื่อผู้ป่วยนั่นแหละค่ะ
ซึ่งบทบาทของวิศวกรกับ จี เอ็ม พี นี้ก็ชัดเจนมากเลยนะครับ ตั้งแต่การออกแบบโรงงานเลย พวกห้อง clean room ระบบอากาศ เอช วี เอ ซี ไปจนถึงการทำ validation หรือการตรวจสอบรับรองความถูกต้องของกระบวนการต่างๆ อย่างกระบวนการผสม การทำความสะอาดเครื่องจักร หรือแม้แต่การควบคุมการเปลี่ยนแปลงหรือ change control
ใช่ค่ะ การควบคุมการเปลี่ยนแปลงหรือ change control นี้ก็สำคัญมากนะคะ เช่น สมมุติว่าเราเปลี่ยนบริษัทที่ซื้อสารปรุงแต่งยามา แม้ว่าสเปคมันจะเหมือนเดิม เป๊ะเป๊ะตามเอกสาร แต่บางทีคุณสมบัติทางกายภาพเล็กๆ น้อยๆที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันอาจจะต่างกันนิดหน่อย ซึ่งไอ้ความต่างนิดหน่อยเนี้ยแหละค่ะ มันอาจจะส่งผลต่ออัตราการละลาย หรือการดูดซึมยาได้ ซึ่งก็คือมันกระทบค่า พี เค โดยตรงเลย วิศวกรก็เลยต้องประเมินผลกระทบตรงนี้อย่างละเอียด รอบคอบภายใต้ระบบ จี เอ็ม พี ค่ะ
โห แสดงว่าการควบคุมทุกอย่างตาม จี เอ็ม พี อย่างเข้มงวดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำตามกฎเฉยๆ แต่มันคือการรับประกันเลยว่า ยาทุกเม็ด ทุกขวดเนี่ย มันจะให้ผลทาง พี เค ที่เราคาดการไว้ได้ และที่สำคัญคือต้องเหมือนกันทุกล็อตการผลิตด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ สรุปง่ายๆก็คือการเข้าใจว่ายาเดินทางในร่างกายยังไงทำงานยังไง หรือ พี เค เนี่ย มันจำเป็นมากๆ เพื่อให้วิศวกรสามารถออกแบบแล้วก็ควบคุมกระบวนการผลิต ภายใต้หลัก จี เอ็ม พี ได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ เป้าหมายสูงสุดก็คือให้ผู้ป่วยได้รับยาที่มีคุณภาพ ปลอดภัย แล้วก็ให้ผลการรักษาที่สม่ำเสมอเหมือนกันทุกครั้ง ตามที่แพทย์คาดหวังไว้นั่นเองค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า เบื้องหลังความเข้มงวดต่างๆ ในระบบ จี เอ็ม พี เนี่ย ตั้งแต่การออกแบบโรงงาน การควบคุมความสะอาด การสอบเทียบเครื่องมือต่างๆ ไปจนถึงการบันทึกเอกสารหยุมหยิมในทุกขั้นตอนเนี่ย มันส่งผลโดยตรงยังไง กับการทำให้ผลลัพธ์ทางเภสัชจลนศาสตร์ หรือ พี เค ที่มันซับซ้อนของยาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดเล็ก ๆ หรือยาฉีดแค่โดสเดียว มันสามารถส่งมอบผลที่แม่นยำ น่าเชื่อถือ และที่สำคัญคือสม่ำเสมอ ให้กับผู้ป่วยแต่ละคนได้เหมือนกันทุกครั้ง